สวัสดีครับ วันนี้สอนนักเรียนนะครับ
สวัสดีครับ
เรียนภาษาไทยนะครับ แนะนำตัวสิ Introduce yourselves.
เอ้าสวัสดีครับครูเอ่อครู <laughs> ผมเล่นคุณชื่ออะไรครับ
อ่า คุณครูดรณรงค์
โอเคเอ่อผมชื่อจอห์นนี่
อ่า
ผมมาจากประเทศเบลเยียม
เบลเยียม อ่าอ่า
ผมที่ที่ไทยแลนด์ผมเอ่อนักธุรกิจ no ไม่ได้ผมโกหกผม
<laughs>
ผม
ผมอะไร
ผมเป็น tourist
อ่า เป็นนักท่องเที่ยวนะ เป็นนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวใช่
อ่า โอเค
นักธุรกิจสิบปีแล้ว
อ่าสิบปีแล้ว เมื่อก่อนมีแฟนคนไทย
โอเค
อ่า
โอเค
They they have girlfriend?
โอ้
อ่าเอาไว้อะ girlfriend
บางครั้งผมมีผมมีเมีย
บางครั้งมีเมียอ่า
บางครั้งผมมีเมีย
นี่เขาเป็นคนเบลเยียมนะ He's from อ่า Mister Chong Luk นะ because actually for uh, English uh, for Thai people it's not easy to pronounce your name, but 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 I can your name Chong Luk นะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
Real name is Jean-Luc.
ชองลุก because the French name, I think.
French name ใช่
อ่า ชองลุกชองคริสเตียนนะครับ นี่ก็เป็นนักเรียนที่เรียนภาษาไทยนะครับ เรียนพูดเก่งมากนะครับ พูดเก่งมากๆเลยนะมิสเตอร์
อืม
ชองลุก from Belgium นะครับ ถ้าภาษาฝรั่งเศสแล้วว่าเบนจิกนะเบนจิกนะอ่าอ่าวันนี้วันอะไรนะวันนี้
โอเค วันนี้
อืม
วันนี้เอ่อ
What day is it today?
วัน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 จันทร์ยี่สิบยี่สิบธันวาคม
วันจันทร์ที่ยี่สิบธันวาคม Parlez français aussi?
Oui, je parle français.
อ๋ออ๋อ
Vous parlez français?
Oui, oui aussi นะ
Ok.
อ่า je parle français aussi. Nous sommes nous sommes lundi อ่ะ aujourd'hui.
Nous sommes lundi, oui.
วันนี้กัน now we are Monday.
vingt, vingt décembre.
อ่า parce que d'avant je pense tu tu parles pas français parce que le nom Chong Chong le français nom นะ francophone นะอาจารย์พูดภาษาฝรั่งเศสกับนักเรียนที่เขาพูดเนี่ยเป็นคนเขาพูดภาษาฟลามิงโกนะฟลามิงโก
ใช่
ภาษาดัตช์นะครับ ถ้าภาษาฝรั่งเศสก็ฝรั่งเศสนะครับมิสเตอร์ชองอัน how how about how about you you learn here? Do you understand when I teach you? เข้าใจไหมที่สอน
บางครั้งบางครั้งมีมีปัญหา
บางครั้งมีปัญหาเพราะว่า parce que
เพราะว่าเพราะว่าคุณพูดเอ่อ quickly เร็วเร็ว
คุณพูดเร็วอ่า
คุณพูดเร็วเร็ว
parce que je parle très vite นะ
ไม่ ไม่ไม่คุณคุณพูด
พูด very quick, very fast นะ
คุณพูดไม่เร็วผมก็ใช้คุณ
อ่า เมื่อเมื่อเมื่อวาน on on Friday you you can't come, you did not come because of what? วันศุกร์มาไม่ได้เพราะเพื่อนอะไร
เพราะว่าไม่ผมดูที่นี่เพราะว่า
เพื่อนอะไร
เออ
ไม่ใช่เพื่อนเปลี่ยนบ้านนะ เพื่อนย้ายบ้าน
ใช่
อ่า
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
เอ่อย้าย high tone ย้ายบ้าน
ย้ายบ้าน
โอเค อ่า thank you for watching us นะ Next time when we have a chance, uh, we will record and public you, show you again about my student. He's very genius. ก็เป็นคนขยันก็ฉลาดมากๆมิสเตอร์ชอง สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค à bientôt à bientôt คือเจอกันใหม่ภาษาฝรั่ง See you again ครับ ผมดรลงบ๊ายบาย